สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะพัดจะมาชวนเพื่อนๆทำอาหารญี่ปุ่นแบบง่ายๆนั่นก็คือหัวปลาต้มซีอิ๊วนั่นเองค่ะซึ่งวิธีการนะคะง่ายมากๆเลยค่ะเป็นอาหารที่พัดทำกินบ่อยมากเพราะว่าอุปกรณ์น้อยนะคะและที่สำคัญหัวปลาที่พัดซื้อมาค่ะราคาค่อนข้างถูกนะคะแล้วก็เป็นหัวใหญ่เรียกได้ว่าทำหม้อหนึ่งนี่กินไปหลายวันเลยค่ะวิธีการจะเป็นยังไงนั้นไปดูกันเลยค่ะเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันเลยค่ะว่าเราต้องเตรียมอะไรบ้างนะ อันดับแรกก็คือหัวปลานะคะ พัดใช้ประมาณ6หัวเลยนะ 6-7 หัวได้ค่ะ แล้วก็มีน้ำประมาณ 1,500 ซีซีหรือประมาณลิตรครึ่งนะคะ แล้วก็โชยุญี่ปุ่นนะ เป็นซีอิ๊วญี่ปุ่นนั่นแหละค่ะ ใช้2สีนะคะ ตามนี้เลยนะ ขั้นตอนเลยคือง่ายๆค่ะ อันดับแรกเนี่ยเราผสมซีอิ๊วญี่ปุ่นนะคะ ลงในน้ำเปล่าเลยนะคะ ไม่มีสูตรตายตัวค่ะ คืออารมณ์ประมาณว่าให้สีมันได้นะ พัดก็จะจำว่าใส่ไปประมาณสีนี้ แล้วรสชาติมันแบบ มันพอดีอย่างเงี้ย เวลาพัดทำครั้งที่2 พัดก็จะจำสีของมัน เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราทำเสร็จแล้วแล้วมันรสชาติไม่ได้จริงๆอะค่ะ เราก็ค่อยเติมทีหลังก็ได้นะ ให้มันได้สีประมาณนี้ค่ะ เหมือนสีเหมือนเหล้าอะ <laughs> สีเหมือนเหล้านะ และจากนั้นก็คือเติมตัวนี้ลงนิดนึง ตัวนี้มันจะช่วยในเรื่องของแบบแต่งรสชาตินิดนึงค่ะ ให้มันกลมกล่อมแค่นั้นเอง เติมไปแค่นิดเดียวพอค่ะ ประมาณครึ่งทัพพีนะคะ เดี๋ยวเราเอามาต้มเลยค่ะ พอน้ำเดือดแล้วก็เอาหัวปลาใส่เท่านั้นเอง เดี๋ยวไปต้มกันค่ะ และเราก็ทำกันเสร็จแล้วนะคะ กับหัวปลาต้มซีอิ๊วญี่ปุ่นนะคะ ตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟค่ะสำหรับวิธีการทำอาหารของพัดนะ เป็นวิธีการง่ายๆ อาจจะไม่ได้ถูกหลักการทำอาหารซะทีเดียว แต่การันตีรสชาติได้ว่าอร่อยค่ะสำหรับคลิปหน้านะคะ ถ้าพัดมีวิธีการทำอาหารง่ายๆแบบนี้อีกนะ พัดจะเอามาแชร์ให้กับเพื่อนๆดูค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ